ปิดท้ายช่วงนี้กันด้วยเรื่องราวของอาหารนะคะ พฤติกรรมการทานอาหารของแต่ละท่านเป็นอย่างไร ก็จะสะท้อนบ่งบอกออกมาที่เรื่องสุขภาพของเรานั่นเองนะคะ ดังเช่นคำว่า you are what you eat ค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปติดตามรายละเอียดสำหรับการทานอาหาร ซึ่งเป็นเนื้อสัตว์แปรรูปอย่างไส้กรอกและเบคอนนะคะ จะทานอย่างไรปริมาณเท่าไหร่จึงจะปลอดภัยและเหมาะสม และไม่ต้องกังวลกับโรคมะเร็งลำไส้ค่ะ
พฤติกรรมการเลือกรับประทานอาหารที่ถูกต้องสามารถช่วยเสริมภูมิคุ้มกันร่างกาย ดูแลร่างกายให้ดีขึ้น ที่สำคัญช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคภัยตามมา นายแพทย์คณะครุฑกูล นายกสมาคมโภชนาการเพื่อกีฬาและสุขภาพบอกว่า ไส้กรอกคืออีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากเนื้อสัตว์แปรรูป แต่สามารถบริโภคได้ หากผลิตภัณฑ์นั้นผ่านกระบวนการผลิตด้วยการทำสุกโดยให้ความร้อน ไม่มีการปนเปื้อนจุลินทรีย์ก่อโรคจากแหล่งอื่น ๆ และควรบริโภคในปริมาณที่เหมาะสม
คือบริโภคได้นะครับไม่ได้ห้ามนะครับเพราะว่าเนื้อสัตว์เนี่ยก็ยังเป็นประโยชน์อยู่นะครับมันมีสารอาหารเช่นโฟลิกนะครับมีสารอาหารของธาตุเหล็กนะครับและสารอาหารอื่นๆที่เรียกว่าร่างกายมีความจำเป็นวันหนึ่งก็คือไม่เกินประมาณ1 serving ถึงส่วนหรือประมาณ65 กรัมนะครับผมหรือสัปดาห์หนึ่งก็ไม่เกินประมาณสัก7ขีดนะครับ700 กรัมนะครับอันนี้ถ้าเราบริโภคอยู่ในเกณฑ์นี้ก็ไม่ต้องกังวลว่าจะเกิดเรื่องปัญหาของความเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็ง
นอกจากนี้ยังมีปัจจัยเสี่ยงอื่น ๆ เช่น การสูบบุหรี่ ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ขาดการออกกำลังกาย โรคอ้วน หรือเป็นติ่งเนื้อในลำไส้ ที่เสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งลำไส้ด้วย แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ การเลือกบริโภคอาหารที่ปลอดภัย ทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ เสริมผักผลไม้ เพื่อให้ร่างกายได้รับสารอาหารครบถ้วน และเลือกโรงงานผู้ผลิตที่ได้มาตรฐาน
ประกอบกับการปรุงอาหารเนี่ยอย่าปรุงอาหารที่ใช้ความร้อนสูงนะครับเน้นอาหารที่เป็นลักษณะของต้มๆนึ่งๆหลีกเลี่ยงการปิ้งย่างอันนี้ก็จะช่วยลดความเสี่ยงลงมาได้อีกนะครับนอกจากนั้นเนี่ยยังมีความเชื่อนะครับที่ว่าบริโภคร่วมกับผักร่วมกับพวกเนื้อขาวอย่างเช่นเนื้อปลานะครับอันนี้ก็จะช่วยทำให้ความเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งต่างๆลดลงได้เพราะฉะนั้นนะครับอย่ากังวลบริโภคได้แล้วก็เลือกเนื้อสัตว์ที่เรียกว่ามีคุณภาพนะครับโดยเฉพาะเนื้อที่แปรรูปผ่านโรงงานอุตสาหกรรมนะครับไส้กรอกนะครับเบคอนต่างๆนะครับเลือกโรงงานอุตสาหกรรมที่คิดว่ามีความปลอดภัย
อย่างในปัจจุบันมีผู้ผลิตรายใหญ่นำเทคโนโลยีนวัตกรรมทันสมัย เข้ามาใช้ในกระบวนการผลิตไส้กรอกเช่น ระบบการผลิตอัตโนมัติ ใช้ระบบลมควันที่สามารถดักแยกสารทาที่มีองค์ประกอบของสารก่อมะเร็งออกจากไส้กรอก ใช้สารโซเดียมไนเตรตที่มีประโยชน์ช่วยคงสภาพสีของเนื้อ ช่วยยับยั้งการเติบโตของจุลินทรีย์ในอาหารที่สร้างสารพิษที่เป็นอันตรายต่อผู้บริโภค และถือว่าเป็นที่ยอมรับของทั่วโลก ผู้บริโภคสามารถสังเกตเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ไส้กรอกและเนื้อสัตว์แปรรูปเบื้องต้นได้ โดยให้ดูลักษณะภายนอกของไส้กรอกที่ไม่ควรมีสีชมพูหรือสีแดงจนเกินไป เลือกผลิตภัณฑ์จากผู้ผลิตที่มีมาตรฐาน ระบุสถานที่ผลิต วันผลิตและวันหมดอายุ มีเครื่องหมายอย.หรือมอก.ที่สำคัญ ผู้บริโภคสามารถตรวจสอบย้อนกลับตลอดห่วงโซ่การผลิตได้ ก็จะช่วยลดความเสี่ยงจากการเกิดโรคมะเร็งลำไส้ได้
เราพักกันก่อนครู่เดียวนะครับแล้วช่วงหน้ากลับมาย่อโลกเศรษฐกิจพร้อมกันกับคุณอติชาติวงศ์วุฒิวัฒน์ครับ
ค่ะ